Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Plus Ultra สำหรับในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเรื่อง My Hero Academia กันอีกเช่นเคยและเนื้อหาที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นพัฒนาการของมิโดริยะตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเก่งไปถึงไหนแล้วก็มีคนถามผมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคำถามที่ว่าพี่ครับปัจจุบันเนี่ยมิโดริยะใช้พลังได้กี่เปอร์เซ็นต์ใช้ได้กี่อัตลักษณ์แล้วก็เก่งไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมเนี่ยก็จะมาสรุปตั้งแต่ยังไม่มีอัตลักษณ์จนไปถึงตอนล่าสุดตอนปัจจุบันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยมีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่าแบบว่าสรุปแบบทั้งเรื่องนะครับแต่ว่าจะเล่าเป็นฉากๆไปนะครับว่าฉากไหนเนี่ยมีพัฒนาการตรงไหนฉากไหนแบบว่าไม่ได้มีพัฒนาการเลยก็จะยึดประมาณนี้นะครับโดยผมจะอ้างอิงจนถึงมังงะตอนที่271นะครับก็คือตอนล่าสุดณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ถ้าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาทำคลิปเป็นสรุปสั้นๆให้ดูนะครับหรือไม่ก็ดูในคลิปตัวเต็มของช่องผมได้นะครับเพราะว่ามันก็อัปเดตรายสัปดาห์เนาะโอเคครับและก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้มีการสปอยเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวมิโดริยะอิซึคุถ้าเกิดใครเนี่ยไม่อยากโดนสปอยก็กดปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่กลัวโดนสปอยหรือว่าอ่านมาแล้วเราก็เข้าไปรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยครับมิโดริยะอิซุคุนะครับเขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่เหมือนกับออไมแต่ว่านะครับความฝันของเขาเนี่ยก็ต้องพังทลายไปเมื่อเขาเนี่ยได้รับรู้ความจริงนะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีอัตลักษณ์หรือว่าพลังพิเศษอะไรเลยซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นแล้วนะครับอัตลักษณ์เนี่ยจะปรากฏตัวออกมาตอนอายุ4ขวบแต่ว่ามิโดริยะของเราเนี่ยกลับไม่มีนะฮะแต่ว่านั่นนะครับก็ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยล้มเลิกความฝันแต่อย่างใดนะฮะเขาเนี่ยก็ยังคงติดตามข่าวสารที่เกี่ยวกับฮีโร่คอยจดบันทึกข้อมูลความสามารถของฮีโร่แต่ละคนและนำมาปรับใช้กับตัวเองนะครับเพื่อจะนำเทคนิคเหล่านั้นเนี่ยไปสอบเข้าโรงเรียน UA นะครับโรงเรียนฮีโร่อันดับหนึ่งของประเทศแต่ถึงแม้นะครับว่าเขาเนี่ยจะมีความพยายามมากแค่ไหนก็ตามนะครับมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมที่เขาเนี่ยจะสอบเข้า UA ได้และได้กลายเป็นฮีโร่เพราะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์ซึ่งก็ต่างไปจากเด็กคนอื่นนะครับที่สามารถปล่อยพลังได้ทำนู่นทำนี่ได้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมิโดริยะนะครับก็เป็นแค่เด็กเนิร์ดโอตาคุที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่เท่านั้นเองแต่แล้วนะครับอยู่มาวันหนึ่งเมื่อเขาเนี่ยได้พบกับออไมฮีโร่อันดับหนึ่งผู้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพความฝันของเขาเนี่ยก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าออไมเนี่ยได้มอบพลังของเขานะครับให้กับมิโดริยะ ซึ่งจุดนี้ผมก็ไม่ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมออไมเนี่ยเขาถึงมอบพลังให้กับมิโดริยะ เพราะว่าคนที่ดูเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าทำไมออไมเนี่ยเขาถึงมอบพลังให้ เพราะว่าคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความแข็งแกร่งของมิโดริยะกัน ไม่ได้มาพูดถึงประวัติเนาะโอเคครับและหลังจากที่มิโดริยะนะครับเขาเนี่ยตอบตกลงที่จะรับพลังจากออไมแล้ว เขาเนี่ยก็ได้ทำการฝึกฝนร่างกายนะครับโดยการเก็บขยะที่ริมชายหาด ซึ่งเหตุผลที่ต้องทำการฝึกฝนร่างกายก่อนนะครับก็เพราะว่าเพื่อจะให้ร่างกายนะครับมันแข็งแรงพอที่จะให้รองรับพลังต่อจากออไมได้เพราะถ้าเกิดว่าไม่ฝึกเลยเนี่ยรับพลังมาแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับร่างกายเนี่ยมันอาจจะรับไม่ไหวนะครับและอาจทำให้มิโดริยะเนี่ยตายได้เลยนะครับเพราะว่าพลังเนี่ยมันมหาศาลมากๆนะฮะและหลังจากที่เขาเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนเลยนะครับในการเก็บกองขยะเหล่านั้น ในที่สุดเขาเนี่ยก็ทำสำเร็จนะครับร่างกายของเขาเนี่ยก็ดูล่ำบึกขึ้นมากว่าแต่ก่อนนะครับพอที่จะรองรับพลังวันฟออต่อจากออไมได้แล้วด้วยนะฮะนั่นนะครับก็เลยทำให้ออไมเนี่ยให้มิโดริยะกินเส้นผมนะครับเพื่อจะให้ถ่ายทอดพลังนะครับผ่าน DNA ของตัวเอง และนี่นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นฮีโร่แล้วก็การใช้พลังครั้งแรกของตัวมิโดริยะอิซุคุนั่นเองนะฮะแต่ถึงแม้นะครับว่าเขาเนี่ยจะได้รับพลังมาแล้ว เขาเนี่ยก็ต้องทำการฝึกฝนร่างกายอยู่ตลอดนะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงพอนะครับพอที่จะรองรับพลังวันฟออได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนกับออไมนะฮะและหลังจากที่มิโดริยะนะครับเขาเนี่ยฝึกร่างกายและรับพลังมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาเนี่ยก็ต้องรีบไปสอบนะครับที่โรงเรียน UA ซึ่งในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถควบคุมพลังวันฟออได้แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเลยนะฮะแถมวิธีใช้เนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งได้รับพลังมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะซึ่งนี่นะครับก็เลยทำให้ในการสอบวัดสมรรถภาพของร่างกายเนี่ยมิโดริยะนะครับเขาได้0คะแนน เพราะว่าไม่สามารถทำลายหุ่นยนต์ในการสอบเพื่อเก็บแต้มได้แม้แต่ตัวเดียวเลยนะฮะแต่ว่านะครับที่เขาเนี่ยสามารถสอบผ่านเข้ามาได้ เพราะว่าเขาเนี่ยได้คะแนนความช่วยเหลือนะครับจากการที่เขาเนี่ยกระโดดเข้าไป smash ใส่หุ่นยนต์นะครับเพื่อช่วยคุณอุราระกะเอาไว้ ก็คืออย่างเท่เลยนะครับกระโดดเข้าไปช่วยสาวแต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับแขนหักนะครับก็คือในตอนนั้นนะครับมิโดริยะเนี่ยเขายังควบคุมพลังไม่ได้ใช่ไหมแขนเนี่ยมันก็เลยหักนะครับเพราะว่าพลังเนี่ยมันเอ่อล้นออกมามากเกินไป ซึ่งนี่นะครับก็เป็นครั้งแรกของมิโดริยะแล้วก็ฉากแรกด้วยนะครับที่มิโดริยะเนี่ยเขาใช้พลัง One for All ก็สรุปแบบรวบรัดเลยนะครับในช่วงซีซั่น1เนี่ยมิโดริยะนะครับเขาเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ ยังจับทางไม่ถูกนะฮะว่าจะต้องใช้งานยังไง ก็มีแขนหักไป 3 รอบเลยนะครับจากการใช้ One for All รอบแรกเนี่ยก็คือตอนโดดเข้าไปช่วยคุณอุราระกะนะครับส่วนรอบที่2เนี่ยก็คือตอนที่สู้กับบาคุโก แล้วรอบสุดท้ายเนี่ยก็คือตอนที่โดดเข้าไปช่วยออไมนะครับจากชิการากิที่ USJ ซึ่งในช่วงซีซั่น1นะครับมิโดริยะเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ท่าเดลแวร์ smash แล้วนะครับก็คือท่าดีดนิ้วนั่นแหละฮะซึ่งสาเหตุที่มิโดริยะเนี่ยต้องคิดค้นท่านี้ขึ้นมานะครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการ save แขนนะครับเพื่อไม่ให้แขนเนี่ยมันหักแต่ว่านิ้วเนี่ยก็หักแทนนะฮะซึ่งผมคิดว่ายังไงมันก็เป็นทางออกที่ไม่ค่อย work นะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็บาดเจ็บอยู่ดีเนาะแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยมิโดริยะเพิ่งได้รับพลังมาก็ถือว่าเขาทำสุดความสามารถแล้วนะครับสำหรับในตอนนั้น โอเคครับและต่อมาเราก็จะมาดูช่วงพัฒนาการของซีซั่นที่ 2 กันบ้างนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะตัดมาตอนงานกีฬาของโรงเรียน UA เลยนะฮะซึ่งในตอนงานกีฬาโรงเรียน UA รอบแรกนะครับรอบที่เขาให้วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางเนี่ยมิโดริยะนะครับเขาเนี่ยก็สามารถวิ่งผ่านเข้าเส้นชัยนะครับเป็นคนแรกได้โดยการที่เขาเนี่ยไม่ได้ใช้พลังของ One for All แม้แต่นิดเลยนะฮะแต่ว่าใช้สมองกับทักษะเอาและการแข่งขันรอบต่อมานะครับก็จะเป็นการแข่งขันม้าศึกซึ่งกติกาในรอบนี้นะครับทางคณะกรรมการเนี่ยเขาจะให้แบ่งทีมนะครับออกเป็นทีมละ4คนแล้วก็ให้ไปชิงผ้าคาดหัวของอีกทีมนะครับเพื่อเก็บคะแนนซึ่งถ้าเกิดรอบที่แล้วเนี่ยใครผ่านเข้ารอบมาลึกมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งมีแต้มหรือว่าคะแนนเนี่ยมากขึ้นไปตามนั้นด้วยและแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดยิ่งมีแต้มเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งตกเป็นเป้าเล็งของทีมอื่นใช่ไหมซึ่งมิโดริยะของเราเนี่ยก็ล่อไป10ล้านแต้มเลยนะครับเพราะว่าเข้ารอบมาเป็นอันดับที่1และทีมของมิโดริยะในรอบนี้นะครับก็จะมีคุณอุราระกะโทโคยามิแล้วก็คุณทัตสึเมะเมจากแผนก support นะฮะซึ่งในรอบนี้นะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็เริ่มใช้พลังเราด้วยแต่ว่านะครับไม่ได้ใช้ท่า smash หรือว่าท่ารุนแรงอะไรแค่มิโดริยะเนี่ยรวบรวมพลังนะครับไปที่แขนเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับในการขยับแขนแล้วก็เพิ่มแรงลมด้วยนะครับในตอนที่เข้าไปแย่งผ้าคาดหัวของโทโดโรกิซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับซีซั่นแรกแล้วเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงซีซั่นแรกเนี่ยแค่เขาเนี่ยเบ่งพลังนะครับแขนก็แทบจะหักแล้วก็ถือว่าในตอนนี้เนี่ยเริ่มควบคุมพลังได้แล้วนะครับจะเรียกว่าควบคุมก็ยังไม่เชิงนะครับเรียกว่าดึงพลังออกมาใช้ชั่วคราวดีกว่าเนาะเพราะว่าก็ยังไม่สามารถควบคุมแบบว่าให้เป็นอิสระได้เอาละครับและต่อมานะครับการแข่งขันรอบต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันต่อสู้แบบ1ต่อ1ซึ่งในรอบนี้นะครับมิโดริยะเนี่ยก็จับคู่ต่อสู้นะครับมาเจอกับชินโซผู้ที่มีอัตลักษณ์ล้างสมองซึ่งในระหว่างการต่อสู้ระหว่างมิโดริยะกับชินโซนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็โดนชินโซนะครับล้างสมองเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถขยับร่างกายได้เพราะว่าโดนชินโซเนี่ยควบคุมอยู่นั่นเองแต่แล้วนะครับในระหว่างโดนล้างสมองเนี่ยมิโดริยะนะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปเห็นเงาของผู้สืบทอดวันฟออนะครับรุ่นก่อนทั้ง8คนนั่นนะครับก็เลยทำให้ร่างกายของมิโดริยะเนี่ยเกิดการบังคับใช้อัตลักษณ์ขึ้นมานะฮะโดยการส่งพลังนะครับไปที่ปลายนิ้วแล้วก็ดีดไปที่พื้นนะครับเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนและหลังจากนั้นนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็สามารถหลุดออกมาจากการล้างสมองของชินโซได้แล้วก็สามารถเอาชนะชินโซมาได้ในที่สุดนั่นเองนะครับและรอบต่อมานะครับคนที่มิโดริยะเนี่ยต้องสู้ด้วยนะครับก็คือโทโดโรกิโชโตะซึ่งการต่อสู้ระหว่างมิโดริยะกับโทโดโรกิเนี่ยก็เป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆนะครับเพราะว่ามิโดริยะเนี่ยก็แขนหักไปข้างหนึ่งนะครับนิ้วเนี่ยก็หักเกือบครบทุกนิ้วเลยก็เป็นอะไรที่แบบว่าหักโหมมากๆนะครับในรอบนี้ก็ขอสรุปเลยนะครับในช่วงงานกีฬาเนี่ยมิโดริยะนะครับเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ยังใช้พลังแบบว่ามั่วๆอยู่นะครับยังไม่สามารถใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้และหลังจากที่แข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็ได้มานอนรักษาตัวนะครับกับ Recovery Girl หรือว่าคุณป้าประจำห้องพยาบาลของ UA นะฮะซึ่ง Recovery Girl นะครับเธอเนี่ยก็ได้บอกข่าวร้ายให้กับมิโดริยะทราบนะครับว่าแขนของมิโดริยะเนี่ยมันสาหัสมากๆถ้าเกิดว่ามิโดริยะเนี่ยทำแขนหักอีกรอบนึงนะฮะแขนของเขาเนี่ยก็จะหักไปเลยนะครับไม่สามารถรักษากลับมาได้หรือถ้ารักษากลับมาได้เนี่ยสภาพนะครับก็อาจจะไม่เป็นเหมือนเดิม ก็คือว่า Recovery Girl เนี่ยเธอจะไม่รักษาให้แล้วนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยทนเห็นสภาพแขนของมิโดริยะไม่ได้นะครับเพราะว่าสภาพเนี่ยมันเละเทะเกินไป ก็คือว่าในรอบนี้เนี่ยมันแตกละเอียดเลยนะครับเพราะว่ามิโดริยะเนี่ยเขาฝืนใช้พลังนะครับในตอนที่ต่อสู้กับโทโดโรกิและหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงที่มิโดริยะเนี่ยได้ไปฝึกงานนะครับกับแกนโทริโนหรือว่าอาจารย์ของออลไมท์ซึ่งการฝึกงานในครั้งนี้ของมิโดริยะนะครับก็เป็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวเขาเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถควบคุมพลัง One for All แบบ Full Count นะครับได้ถึง 5% เลย ซึ่งพลัง One for All Full Count นะครับก็คือการปล่อยให้พลังเนี่ยมันไหลเวียนไปทั่วร่างกายนะครับโดยที่ไม่ต้องคิดก็คือแบบว่าต้องการจะใช้ตอนไหนเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับเหมือนกับการเปิดปิดสวิตช์ไฟ ซึ่งความสามารถของ One for All Full Count เนี่ยก็คือการเพิ่มความเร็วให้กับร่างกายนะฮะหรือจะเรียกได้ว่าเป็นพลังพื้นฐานของอัตลักษณ์ One for All เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าควบคุม One for All Full Count ได้เนี่ยก็น่าจะควบคุมท่าอื่นๆได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะก็ขอสรุปในช่วงซีซั่น2เลยนะครับว่ามิโดริยะเนี่ยควบคุมนะครับเขาเนี่ยสามารถควบคุมพลัง One for All ได้ 5% นะฮะก็คือควบคุมได้ทุกท่านะครับใน 5% อย่างเช่นนะครับใช้ท่า Smash เนี่ยใน 5% ก็จะไม่ทำให้แขนเนี่ยมันหักนะครับเพราะว่ามันเนี่ยสามารถรองรับพลังได้แล้วโอเคครับและต่อมานะครับเราก็จะมาดูในช่วงซีซั่นที่ 3 กันต่อเลยนะครับซึ่งผมก็จะขอเล่าตัดไปตอนที่นักเรียนทุกคนเนี่ยไปเข้าค่ายที่แคมป์ฝึกของไวไวพุชิแคทเลยนะฮะก็อย่างที่รู้นะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีวินเลนนะครับบุกมาเพื่อจะมาจับตัวบาคุโกและในศึกครั้งนั้นนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปช่วยโคตะนะครับจากมาคิวล่าฆาตกรที่ฆ่าคนเพื่อความสนุกโดยการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวครั้งแรกของมิโดริยะกับวินเลนด้วยซึ่งก็อย่างที่เราเนี่ยได้ดูกันไปนะครับในอนิเมะซีซั่นที่ 3 ว่าฉากการต่อสู้ระหว่างมิโดริยะกับมัดคิวล่าเนี่ยมันสนุกแล้วก็กินใจขนาดไหนซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าฉากการต่อสู้ครั้งนี้น่าจะเป็นฉากการต่อสู้ที่ดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับของซีรีส์ My Hero Academia เพราะผมจำได้ตอนผมดูรอบแรกเนี่ยโอ้โหแบบน้ำตาคลอเลยนะครับเพราะว่ามันซึ้งมากนะครับในตอนที่มิโดริยะเนี่ยช่วยโคตะเอาไว้ซึ่งผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับฉากนี้ที่มิโดริยะเนี่ยเขาใช้พลัง One for All นะครับ1 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเลยนะครับที่เข้าใจผิดในจุดนี้คิดว่ามิโดริยะเนี่ยใช้พลัง One for All 1 ล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆซึ่งในตอนแรกผมเนี่ยก็คิดเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับแต่ว่านะครับทางอาจารย์โฮริโคชิเนี่ยเขานะครับก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับในมังงะเล่มที่ 9 ว่าการที่มิโดริยะใช้พลัง One for All 1 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นแค่การพูดให้แรงฮึกเหิมกับตัวเองนะฮะอารมณ์เนี่ยก็เหมือนกับเวลาไฟไหม้นะครับเราเนี่ยก็จะมีแรงเยอะขึ้นใช่ไหมแบบว่าถ้าเกิดไฟไม่ไหม้เนี่ยเราก็จะแรงน้อยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่ไฟไหม้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเรานะครับก็จะมีแรงมหาศาลเลยนะครับเพราะว่าต้องการจะเอาตัวรอดซึ่งถ้าจะให้ผมเดานะครับหมัดที่มิโดริยะต่อยมัดคิวล่าไปเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆ 70-80% นะครับอาจจะไม่ถึง 100% ด้วยซ้ำเพราะผมคิดว่าร่างกายของมิโดริยะในตอนนั้นน่าจะยังเอาไม่อยู่นะครับสำหรับพลัง One for All 100% เนี่ย
ซึ่งหลังจากที่จบการต่อสู้ลงนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็ไปรักษาแขนอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าแขนเนี่ยหักโดยทางคุณหมอในโรงพยาบาลนะครับเขาเนี่ยก็ได้บอกข่าวร้ายให้กับมิโดริยะทราบนะครับว่าแขนของมิโดริยะเนี่ยมันหักเละเทะเกินไปแล้วนะถ้าเกิดว่ามิโดริยะเนี่ยทำแขนหักอีกรอบนึงนะครับแขนของเขาเนี่ยก็จะใช้การไม่ได้ไปตลอดชีวิตเลยซึ่งก็พูดทำนองเดียวกันกับ Recovery Girl เลยนะฮะสงสัยว่าแขนของมิโดริยะเนี่ยมันจะสาหัสจริงๆซึ่งนั่นนะครับก็เลยทำให้มิโดริยะเนี่ยเขานะครับต้องคิดค้นท่าไม้ตายใหม่ขึ้นมานะครับโดยที่ไม่ต้องใช้แขนต่อสู้และท่าที่เขาเนี่ยคิดค้นขึ้นมาได้นะครับก็คือท่า One for All Shoot Strike จะพูดว่ามิโดริยะเนี่ยเป็นคนคิดค้นท่านี้ขึ้นมาเองก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็ไปได้รับแรงบันดาลใจมาจากท่าเตะของอิดะนั่นแหละฮะซึ่งในตอนนี้นะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็ได้ชุดอุปกรณ์เสริมมาใหม่ด้วยก็คือได้ปลอกแขนนะครับที่ยาวกว่าเดิมแล้วก็ได้สนับขากับรองเท้ามาใหม่ด้วยนะฮะก็คือเป็นชุดอุปกรณ์เสริมที่สร้างขึ้นมาเพื่อถนอมแขนกับท่าลูกเตะของเขาเนี่ยโดยเฉพาะเลย
ก็ขอสรุปในช่วงซีซั่น3เลยนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาสามารถควบคุมพลัง One for All นะครับได้ 8% จะมียกเว้นก็แค่ท่า Smash นะครับที่ใช้แขนต่อยเนี่ยจะยังใช้ได้อยู่ที่ 5% อยู่นะฮะเพราะว่าแขนของเขาเนี่ยมันบาดเจ็บเนาะเลยยังไม่สามารถรองรับพลังไว้ได้มากโอเคครับแล้วต่อมาเราก็จะมาดูในช่วงซีซั่นที่ 4 กันต่อเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะขอเล่าไปถึงตอนที่มิโดริยะเนี่ยได้ไปเจอกับตัวโอเวอร์ฮอลหรือว่าจิสกิเลยนะฮะซึ่งในตอนที่มิโดริยะเนี่ยเริ่มสู้กับจิสกินะครับเขาเนี่ยก็ได้รีดพลัง One for All นะครับออกมา 20% ก็เป็นการดึงพลังออกมาใช้แบบว่าสุดๆแล้วนะครับสำหรับเขาในตอนนั้นและหลังจากที่พลัง 20% ของมิโดริยะเนี่ยสู้ตัวจิสกิไม่ได้นะครับเขาเนี่ยก็ได้ตัวเอริมาช่วยนั่นนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถดึงพลัง One for All นะครับออกมาใช้แบบว่า 100% ออกมาได้นะครับโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องกลัวร่างกายเสียหายเลยซึ่งผมก็ขออธิบายความสามารถของตัวเอรินิดหน่อยนะครับเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันมีกระบวนการในการทำงานยังไงบ้างโดยอัตลักษณ์ของเอรินะครับก็คือการดึงย้อนกลับคือเธอนะครับจะสามารถทำให้คนคนนึงเนี่ยย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นหรือว่าหายสาบสูญไปได้เลยนะฮะอารมณ์เนี่ยก็เหมือนแบบว่าดึงพลังนะครับดึงอัตลักษณ์เนี่ยย้อนกลับหลังไปเรื่อยๆมันก็เลยทำให้มิโดริยะเนี่ยเขานะครับสามารถดึงพลังออกมาใช้ได้ถึงขีดสุดโดยที่ไม่ต้องกลัวร่างกายเนี่ยเสียหายเลยเพราะว่ามีตัวเอริเนี่ยคอยดึงกลับมาให้อยู่และหลังจากที่จบศึกการต่อสู้กับจิสกิลงนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็ไปรักษาร่างกายแล้วก็ฝึกวิชาตามปกตินะฮะก็ขอสรุปในช่วงซีซั่น4เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะยาวเกินไปกลัวทุกคนดูไม่จบเนาะโดยพัฒนาการของมิโดริยะในช่วงซีซั่น4นะครับก็จะก้าวกระโดดมาจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าจากซีซั่นที่แล้วนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาสามารถควบคุมพลังได้ 8% ใช่ไหมแต่ว่าพอจบจากซีซั่น4ไปเนี่ยเขานะครับก็อัพขึ้นมาเป็น 20% เลยแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ 20% ที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันก็ยังมีบางท่าที่เขาเนี่ยยังใช้ได้ไม่ถึง
20% ก็อย่างเช่นท่าพวกที่ใช้แขนเป็นต้นนะฮะแล้วก็ยังใช้ได้ไม่นานด้วยนะครับสำหรับพลัง 20% เนี่ยเพราะว่านะครับถ้าเกิดเขาเนี่ยใช้นานเกินไปร่างกายของเขาเนี่ยก็จะแบบว่าอ่อนแรงหรือว่าขยับตัวไม่ได้นั่นเองนะฮะก็จะจบประมาณนี้นะครับสำหรับเวอร์ชั่นของอนิเมะต่อมานะครับเราก็จะมาดู part ของมังงะกันบ้างโดยจะต่อมาจากซีซั่น4เลยนะครับอยู่มาวันหนึ่งมิโดริยะเนี่ยเขาก็ออกไปฝึกฝนร่างกายตามปกตินะฮะแต่ว่าในครั้งนี้นะครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยกว่าปกตินะครับเลยทำให้เขาเนี่ยเผลอหลับไปและหลังจากที่ตัวมิโดริยะเนี่ยหลับไปนะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปเห็นเรื่องราวของผู้สืบทอดวันฟออนะครับรุ่นแรกซึ่งผมเนี่ยก็เคยทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยอยากดูแบบละเอียดนะครับก็กดไปที่รูปตัว i ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่ไว้ให้ตรงนั้นคือภาพที่มิโดริยะเนี่ยได้ไปเห็นมานะครับมันก็คือภาพของผู้สืบทอดวันฟออทั้ง8รุ่นและเขาเนี่ยก็ได้ไปเห็นเรื่องราวของ2พี่น้องนะครับที่กำลังทะเลาะกันอยู่ซึ่ง2พี่น้องนั้นนะครับก็คือ All for One และ One for All นั่นเองซึ่งภาพทั้งหมดที่มิโดริยะเนี่ยได้ไปเห็นมานะครับมันก็จะเป็นการสื่อสารจากรุ่นแรกนะครับส่งไปถึงตัวมิโดริยะเพื่อจะให้มิโดริยะเนี่ยได้รับรู้นะครับเรื่องราวของ One for All นะครับว่า One for All เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นเป็นมายังไงแล้วก็มีเป้าหมายอะไรนะครับในการคงอยู่ของพลังซึ่งทางรุ่นแรกเนี่ยเขานะครับก็ได้บอกกับตัวมิโดริยะไปด้วยนะครับว่าตอนนี้พลังของมิโดริยะเนี่ยยังใช้ได้อยู่ที่ 20% ไว้ถ้ามิโดริยะเนี่ยใช้พลังได้มากกว่านี้นะครับเขาเนี่ยก็จะฉายภาพเพิ่มเติมนะครับให้มิโดริยะเนี่ยดูอีกทีนึงและหลังจากนั้นนะครับมิโดริยะเนี่ยเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นความฝันหรือว่าความจริงกันแน่จนเขาเนี่ยได้ลองไปปรึกษากับออไมดูนะครับซึ่งออไมเนี่ยเขานะครับก็ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าออไมเนี่ยก็เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาเหมือนกันแต่ว่าออไมนะครับเขาเนี่ยไม่เคยได้คุยกับผู้สืบทอดรุ่นก่อนๆเหมือนกับตัวมิโดริยะซึ่งมันก็เลยเป็นปรากฏการณ์แรกเลยนะครับสำหรับพลังวันฟออที่รุ่นก่อนๆเนี่ยได้มาคุยกับผู้สืบทอดในปัจจุบันและหลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายเนี่ยมิโดริยะนะครับเขาเนี่ยจะต้องไปฝึกต่อสู้กับพวกห้อง B ซึ่งในระหว่างการต่อสู้นะครับระหว่างกลุ่มของมิโดริยะกับกลุ่มของโมโนมะของห้อง B เนี่ยมิโดริยะนะครับเขาเนี่ยก็เกิดอาการควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้แล้วก็ได้มีพลังแปลกๆนะครับออกมาจากตัวเขาซึ่งพลังนั้นนะครับก็คือพลังแส้ดำนั่นเองโดยในระหว่างที่มิโดริยะเนี่ยควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้นะครับเขาเนี่ยก็ได้หลุดเข้าไปในห้วงมิติของวันฟอออีกรอบหนึ่งซึ่งในคราวนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับผู้ที่เป็นเจ้าของอัตลักษณ์แส้ดำนะครับที่มีนามว่าลาเลียสหรือก็คือผู้สืบทอดพลังรุ่นที่5นะครับโดยทางลาเลียสนะครับเขาเนี่ยก็ได้บอกกับตัวมิโดริยะไปว่าพลังที่มิโดริยะเนี่ยกำลังใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นพลังของเขาซึ่งมันจะเป็นพลังที่ใช้อารมณ์ควบคุมและสาเหตุที่ทำให้ตัวมิโดริยะเนี่ยไม่สามารถควบคุมพลังแส้ดำในตอนนี้ได้นะครับก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้มิโดริยะเนี่ยเขากำลังโกรธที่โดนโมโนมะพูดยั่วโมโหอยู่ก็เลยทำให้พลังเนี่ยมันเอ่อล้นออกมามากเกินไปนะครับจนเขาเนี่ยควบคุมไม่ได้นั่นเองซึ่งความสามารถของอัตลักษณ์แส้ดำนะครับก็จะเป็นพลังที่เอาไว้ใช้โจมตี แล้วก็เอาไว้ใช้โหนตามพื้นที่ต่างๆได้นะครับอารมณ์เนี่ยก็คล้ายๆกับใยของสไปเดอร์แมนนะฮะโดยก่อนที่ลาเลียสนะครับเขาเนี่ยจะหายไปเขาเนี่ยก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าในอนาคตมิโดริยะเนี่ยจะได้อัตลักษณ์เพิ่มมาอีก 6 อัตลักษณ์นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็จะได้รู้แล้วนะครับว่า 2 ใน 6 อัตลักษณ์นั้นเนี่ยก็จะมีอัตลักษณ์แส้ดำแล้วก็อัตลักษณ์ลอยตัวของคุณชิมุระนานะและหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการฝึกงานฝึกฝนร่างกายของตัวมิโดริยะไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตอนล่าสุดเนี่ยเรานะครับก็ได้รู้แล้วว่ามิโดริยะนะครับเขาเนี่ยสามารถควบคุมพลังวันฟอออนะครับได้อยู่ที่ 45% ส่วนการควบคุมอัตลักษณ์แส้ดำนะครับก็จะสามารถควบคุมอยู่ได้ที่ 1 วินาที หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับโอเคครับและนี่นะครับก็จะเป็นทั้งหมดในการพัฒนาการอัตลักษณ์ของตัวมิโดริยะ อิซึคุถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือผมเนี่ยพูดผิดไปก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ